สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับวิธีที่คนเราปรับตัวในที่ทำงานกัน เรามีเนื้อหาที่น่าสนใจมาค่ะ ที่เขาพยายามจะทำความเข้าใจรูปแบบหรือประเภทของคนที่เจอในออฟฟิศว่ามีวิธีเอาตัวรอดกันยังไงบ้าง
ครับ ก็น่าสนใจดีนะครับ การมองพฤติกรรมคนในมุมของการปรับตัวเพื่ออยู่รอดในองค์กรเนี่ย
ใช่ค่ะ เนื้อหาที่เราได้มาเนี่ยเขาลองแบ่งคนเป็นกลุ่มๆเลยนะคะ ตามสไตล์การเอาตัวรอดเนี่ยแหละค่ะ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรก ๆ เลยไหมคะ ที่เนื้อหาเขาพูดถึงก็คือพวกเอาหน้ากับเอาคะแนนค่ะ
อ๋อครับสองกลุ่มนี้
ค่ะ ลักษณะที่เขาอธิบายคือพวกเอาหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงแรงเยอะสุด แต่เก่งเรื่อง present สร้างภาพลักษณ์ให้ดูดี ดูมีบทบาทเยอะๆนะคะ
อืม
ส่วนพวกเอาคะแนนนี้ก็อีกแบบ คือจะเน้นการวางตัวให้ถูกใจผู้ใหญ่ หรือคนที่ประเมินผลงานทำยังไงให้ได้คะแนนดีๆ แม้ว่าอาจจะไม่ได้ช่วยเพื่อนร่วมงานเต็มที่ก็ตาม
ครับ คือสิ่งที่เนื้อหาสะท้อนออกมาแล้วมันน่าสนใจ ก็คือพฤติกรรมแบบนี้นะครับ มันมักจะเกี่ยวโยงกับวัฒนธรรมองค์กรเหมือนกันนะ คือถ้าในองค์กรที่แบบว่า การมองเห็นหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวมันดูจะสำคัญกว่าผลงานจริงๆอะครับ การเอาหน้าหรือเอาคะแนนเนี่ย มันก็เลยอาจจะกลายเป็นกลยุทธ์ที่บางคนรู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้ เพื่อให้อยู่รอดหรือว่าก้าวหน้าได้
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นวิธีปรับตัวให้เข้ากับระบบบางอย่าง
ใช่ครับ ซึ่งเนื้อหาก็พยายามจะชี้ให้เห็นความต่างนะ ระหว่างการทำแบบนี้กับการสร้างคุณค่าจากผลงานจริง
แล้วในเนื้อหามีพูดถึงไหมคะว่าเออพอมีคนใช้กลยุทธ์แบบนี้ มันไปกระทบคนอื่น หรือบรรยากาศโดยรวมยังไงบ้างคะ
ๆ มีพูดถึงอยู่ครับ แต่เป็นทางอ้อมๆนะครับ เนื้อหามันสะท้อนว่าพฤติกรรมแบบนี้ก็อาจจะทำให้คนที่ตั้งใจทำงานเงียบๆแต่ไม่เก่งเรื่องแสดงออกเนี่ยรู้สึกไม่ยุติธรรม หรืออาจจะรู้สึกท้อใจได้เหมือนกัน เพราะดูเหมือนว่าการยอมรับหรือผลตอบแทน มันไม่ได้มาจากผลงานอย่างเดียวเสมอไป
อือหือ
ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลต่อความรู้สึกผูกพันกับองค์กรของพนักงานกลุ่มที่ทำงานจริง ๆ ได้เหมือนกันนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันก็สร้างความรู้สึกไม่แฟร์ได้จริง ๆ นะคะ โอเคค่ะ จากกลุ่มที่เน้นสร้างภาพมาดูอีกกลุ่มที่เนื้อหาเขาพูดถึงกัน อันเนี้ยจะดูต่างออกไปเลย คือพวกเอาเงียบกับเอาเปรียบค่ะ
ครับสองกลุ่มนี้ก็น่าสนใจ
ค่ะ พวกเอาเงียบเนี่ยตามเนื้อหาคือกลุ่มที่พยายามเลี่ยงๆไม่อยากมีปัญหา ไม่ค่อยแสดงความเห็นอะไรมากทำแค่ส่วนของตัวเองไปเรื่อย
อืมอืม save ตัวเอง
ๆ ใช่ค่ะ ส่วนเอาเปรียบนี่ก็ตามชื่อเลยค่ะ คือจะเลือกงานสบายๆ ผลักงานยากๆให้คนอื่น แต่พอถึงเวลารับความดีความชอบ ก็อาจจะเข้ามามีส่วนร่วมด้วย แต่ถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่ ก็จะพยายามลอยตัวไม่รับผิดชอบ
ครับ ชัดเจนเลย เนื้อหาเขาจำแนกกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่ต่างกันชัดเจนนะครับ เอาเงียบเนี่ยคือเหมือนใช้การหลีกเลี่ยง avoidance เป็นหลัก เพื่อลดความเสี่ยงส่วนตัว ซึ่งเนื้อหาก็บอกว่า แม้มันจะดูปลอดภัยสำหรับเจ้าตัวนะ แต่มันก็อาจจะทำให้ทีมเสียโอกาสได้เหมือนกัน เพราะขาดมุมมองบางอย่างไป หรือปัญหาบางอย่างมันไม่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุย
อืม ค่ะ
ส่วนเอาเปรียบเนี่ยมันเป็นลักษณะของการหาประโยชน์ใส่ตัว exploitation ซึ่งในเนื้อหามีใช้คำหนึ่งผมว่าคมคายดีนะ คืออยู่ในทีมแต่ไม่อยู่ในภาระ
โอ้โห คำนี้แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ มันสะท้อนปัญหาเรื่องความไว้วางใจความรับผิดชอบในทีมได้ดีเลย ซึ่งผลกระทบระยะยาวที่เนื้อหาชี้ให้เห็นก็คือ มันทำลายความสัมพันธ์แล้วก็ความร่วมมือในทีมไปเลย
ฟังดูแล้วทั้งสองแบบนี้แม้จะคนละขั้วแต่ก็กระทบทีมได้ทั้งคู่เลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
แล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะคะที่เนื้อหาพูดถึงเหมือนจะเป็นกลุ่มที่ดูแตกต่างจากกลุ่มอื่นหน่อย กลุ่มนี้เนื้อหาเรียกว่าเอาจริงค่ะ จุดเด่นที่เขาเน้นคือคนกลุ่มนี้มักจะไม่ใช่คนที่เสียงดัง หรือ present เก่งอะไรมากมาย แต่เป็นคนที่ลงมือทำงานจริง ๆ แก้ปัญหาจริงจัง เนื้อหาเปรียบเหมือนเป็นกระดูกสันหลัง เป็นรากฐานให้ทีมเงียบๆนะคะ
ถูกต้องครับ และประเด็นสำคัญที่เนื้อหาเขาชี้ให้เห็นคือ คนประเภทเอาจริงเนี่ยเขามักจะไม่ต้องไปพึ่งกลยุทธ์เอาตัวรอดแบบฉาบฉวยพวกนั้น เพราะว่าคุณค่าของเขามันถูกสร้างขึ้นจากผลงานจากสิ่งที่เขาทำจริง ๆ นะครับ
อืมค่ะ
เนื้อหาเน้นเลยว่าคนกลุ่มนี้แหละ คือคนที่ทีมพึ่งพาได้จริง ๆ เวลาเจอปัญหาหรืออยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบาก ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ ที่เนื้อหาสะท้อนออกมาว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยองค์กรส่วนใหญ่ให้คุณค่ากับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างผลงานที่จับต้องได้จริง ๆ กับการแสดงออกหรือการวางตัวทางการเมืองที่ดูหวือหวา
เป็นคำถามที่ชวนคิดมากจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วจากเนื้อหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ก็ดูเหมือนว่าในโลกการทำงานเนี่ยเราคงเลี่ยงไม่ได้หรอกนะคะ ที่จะเจอคนหลากหลายประเภท มีวิธีเอาตัวรอดต่างกันไป แต่สิ่งสำคัญที่เนื้อหาพยายามจะสื่อก็คือ เราเลือกได้ว่าจะตอบสนองกับสภาพแวดล้อมแบบนั้นยังไง โดยที่ไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไป
ครับผม เหมือนมีข้อความหนึ่งในเนื้อหาที่ทิ้งท้ายไว้ดีนะครับ ประมาณว่าบางคนอาจจะเลือกชนะด้วยกลยุทธ์ต่างๆ แต่บางคนก็อาจจะเลือกที่จะไม่แพ้ คือไม่แพ้ให้กับการเปลี่ยนไปเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเอง เป็นคนไม่ดีครับ ซึ่งถ้าจะต่อยอดจากประเด็นในเนื้อหาที่เราคุยกันไปนะครับ มันก็มีคำถามที่น่าชวนคิดต่อไปอีกว่า คือนอกจากการแค่เอาตัวรอดไปวันๆแล้วเนี่ย อะไรคือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คนเราสามารถเติบโตในหน้าที่การงานได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน ท่ามกลางผู้คนหลากหลายประเภทที่เราเพิ่งคุยกันไปเนี่ย โดยที่ยังรักษาคุณค่าแล้วก็ความซื่อตรงต่อตัวเองไว้ได้ หรือว่าเราจะสร้างสมดุลยังไงระหว่างความสำเร็จส่วนตัวที่บางทีอาจจะต้องใช้กลยุทธ์บางอย่าง กับความสำเร็จของทีมที่มันต้องการความร่วมมือ ความจริงใจมากๆ เมื่อดูจากความขัดแย้งที่เนื้อหาเหล่านี้สะท้อนออกมานะครับ